Historia que tú hiciste, historia por hacer. Hola สวัสดีครับ ชาวมาดริดสตาร์คน วันนี้อยู่กับผม สมต่วย วัยรุ่นชุดขาวครับ มาดูข่าวนักเตะที่เรอัลมาดริดสนใจกันบ้างดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่คนแรกนะครับ จูด เบลลิงแฮม มิดฟิลด์ดาวรุ่ง วัย สิบเก้า ปี ตอนนี้ค้าแข้งให้กับสโมสรบูรุเซียดอร์ทมุนด์เป็นกองกลางที่มีความโดดเด่นในหลาย ๆ ด้านนะครับ เป็นหนึ่งในคนที่หลาย ๆ สโมสรก็ต่างจับจ้อง ซึ่งชื่อสโมสรที่เราจะได้ยินบ่อย ๆ ที่มาเกี่ยวข้องกับน้องจูดเบลลิงแฮมเนี่ยนะครับ ก็จะมีลิเวอร์พูลแล้วก็เรอัลมาดริดครับ แหล่งข่าวอย่างมาก้าครับ ได้มีรายงานเรื่องของจูดเบลลิงแฮมกับเรอัลมาดริดไว้ตามนี้นะครับ มีหลาย ๆ สโมสรครับที่ให้ความสนใจกับน้องจูดและได้ออกล่าจูดเบลลิงแฮมและมีการคาดการณ์ว่าค่าตัวของจูดเบลลิงแฮมจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร แต่สำหรับสโมสรเรอัลมาดริดครับยินดีจะจ่ายค่าตัวให้กับน้องจูดเบลลิงแฮมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร เพราะสโมสรมองว่าถ้าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเนี่ยมันจะสูงเกินไป และทางเชลซีก็เช่นกันครับยินดีที่จะจ่ายที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร แต่ส่วนทางลิเวอร์พูลครับเปย์มากกว่านั้น มาก้านะครับให้ข้อมูลมาว่าทางลิเวอร์พูลครับยินดีจะจ่ายอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโร เพื่อที่จะคว้าตัวเบลลิงแฮมครับ นี่นะครับเป็นการบ่งบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจในตัวน้องเขามากจริงๆ แต่สำหรับเรอัลมาดริดก็อยู่ที่ตัวน้องเขาเลยครับว่าจะชื่นชอบสโมสรเรอัลมาดริดไหม ในตอนนี้ครับทางเรอัลมาดริดเนี่ยก็ทำได้เพียงรอการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของจูดเบลลิงแฮมเท่านั้น ซึ่งตัวเต็งอันดับหนึ่งที่หลายๆสื่อคาดกันไว้ก็จะเป็นลิเวอร์พูลครับ และไม่กี่วันมานี้นะครับได้มีคลิปที่เป็นไวรัลในโลกฟุตบอลเกี่ยวกับน้องจูดเบลลิงแฮมครับ นั่นก็คือคลิปที่แฟนบอลเรอัลมาดริดที่อยู่ในกาตาร์ได้เดินเข้าไปถามจูดเบลลิงแฮมในขณะที่จูดเบลลิงแฮมเนี่ยนั่งอยู่กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับ แฟนบอลคนนี้ครับได้กล่าวไว้ว่าเบลลิงแฮมคุณคือเซนเตอร์มิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลก คุณคือนักเตะที่ดีมากๆ จูดก็บอกว่าไม่ แล้วก็หันหน้าไปทางเฮนเดอร์สันนะครับ แฟนบอลคนนี้ก็ได้พูดว่ามาที่สโมสรเรอัลมาดริด มาเรอัลมาดริดเถอะ ทางเฮนเดอร์สันนะครับก็ได้พูดออกมาว่าไม่ไปมาดริดเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่มาดริด แฟนบอลก็โอ้ แต่คุณแพ้มาดริดในรอบชิงนี่ เฮนเดอร์สันและทุกคนก็หัวเราะตามๆกันไปนะครับ แฟนบอลก็พูดอีกครับว่าอย่าไปเลยที่ลิเวอร์พูลมาอยู่ด้วยกันที่เรอัลมาดริดดีกว่า หากคุณมาอยู่ที่เรอัลมาดริดเนี่ยสโมสรนี้จะทำให้คุณได้บัลลงดอร์นะจูดก็พูดว่าโอเคเราจะได้เห็นกัน อ่า นี่เป็นคลิปสนุกๆนะครับ ที่อยู่บนโซเชียลในขณะนี้ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ตามที่น้องจูดเขาบอกกันนั่นแหละครับว่าตัวของเขาจะตัดสินใจไปที่สโมสรไหนนะครับ มาดูข่าวต่อไปนะครับ เกี่ยวกับนักเตะบราซิลที่สโมสรเรอัลมาดริดนะครับ มีข่าวมีเรื่องพัวพันกับเขาเนี่ยมาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ข่าวกับหัวหอกดาวรุ่งวัย สิบหก ปีชาวบราซิเลียนครับเอนดริก ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ มีหลายๆสื่อออกมาพูดกันครับว่าเรอัลมาดริดคือตัวเต็งที่จะคว้าหัวหอกคนนี้เข้าไปร่วมทัพนะครับ และล่าสุดครับเหยี่ยวข่าวอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมายืนยันอีกเสียงครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยคือตัวเต็งที่จะคว้าตัวเอนดริกกองหน้าดาวรุ่งบราซิเลียนที่ฉายแววได้โดดเด่นในขณะนี้มากๆ จบสกอร์ได้คมกริบยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวา แต่เจ้าตัวเนี่ยจะถนัดซ้ายเป็นหลักนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางเรอัลมาดริดกำลังมีการเจรจา อย่างเป็นทางการกับสโมสรพัลไมรัส โดยที่เรอัลมาดริดเป็นผู้นำเรื่องของเอ็นดริก เรอัลมาดริดได้มีการเปิดเจรจากับเอ็นดริก โดยหวังปิดดีลให้ได้ภายในสิ้นปีนี้ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านยูโร ซื้อไว้ก่อนครับ แล้วค่อยใช้ทีหลัง พออายุครบ สิบแปด ปี ค่อยมาที่สโมสรเรอัลมาดริดแหมข่าวนักเตะที่เกี่ยวกับเรอัลมาดริดในช่วงนี้เนี่ยน่าสนใจทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจู๊ดเบลลิ่งแฮมกองกลางพรสวรรค์สูง หรือไม่ว่าจะเป็นเอ็นดริกหัวหอกดาวรุ่งที่สามารถเป็นอนาคตในระยะยาวของเรอัลมาดริดได้เลยทีเดียว เพื่อนๆชอบกันไหมครับสองคนนี้ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อนครับ Gracias สวัสดีครับ